วิธีการใช้แก๊สกระป๋องนะคะ อันนี้จะเป็นเตาแก๊สกระป๋องลัคกี้รุ่น LF90SD มาดูวิธีใส่แก๊สดีกว่า ใส่ให้ตรงล็อก ตรงนี้นะคะ จะมีเดือยล็อกเข้าไป ดันตัวนี้ ลง แล้วก็จุดเตาบิดไปทางซ้าย แป๊บหนึ่งทีเปลวไฟสวยมาก สามารถหรี่ขึ้นปรับเปลวไฟได้ตามความต้องการนะคะ จะหรี่ขึ้นหรี่ลง เวลาเลิกใช้ก็ดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้น เป็นตัวล็อกแก๊สกระป๋อง ก็ปลดล็อก แล้วก็เปิด วิธีใช้งานง่ายมาก โครงสแตนเลสเตาลัคกี้ LF90SD เตาแก๊สกระป๋องลัคกี้เฟลม